ผึ้งข้าวดงครับ
กำลังเพาะจ้ะ
กำลังเห็นเนาะปีนี้ครับ
จ้ะ
เกิดบ่หลายปานใดครับ พอหมู่เพิ่นครับ
ดอกเพิ่น หวานตับ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ จุ่มกำลังจุกุเนาะ
ดอกหวานดีเนาะ
จ้ะ หมู่เดียวจ้ะ กำลังงาม
ดอกงามๆคือเก่าครับ
อุ้ยเนาะ จุ่มใหญ่ๆจ้ะ บูดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องก็พามาเลาะหาเบิ่งเห็ดอีกจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่าสิได้เก็บเห็ดหยังกันแหน่จ้า ไปเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสกอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าคือเก่าครับ หมายมื้อนี้ก็ป่าล่างบ้านหนองเม็กคือเก่าครับตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ไปครับลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ครับ เมื่อวานนี้ก็หมานเป็นเห็ดผึ้งครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับเห็ดผึ้งขาลายคือเก่าครับ
จ้ะ
จูมคือเก่าเนาะ
จ้ะ จุ่มจุกุจ้ะ สองจุ่มเนาะ กำลังงามจ้ะนี่ จุ่มกำลังงามจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ บู๊ย ขาก็ใหญ่ขนาด ผึ้งดำจ้ะ อุ้ยกลมตุปุอยู่จ้ะ สองจูมจ้ะ
เกิดเป็นบางหม่องเนาะ
จ้ะ
หลายแต่หม่องบ่ทันเกิดครับเห็ดผึ้งดำ
งามแฮง แดงหนาจ้ะ บ่ใหญ่แฮงเดะนี่เนาะ จูมเพิ่นน้อยจ้ะ เพิ่นจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ จูมกำลังงาม
ผึ้งดำก็เห็นหม้องละดอกเนาะ
ห่มละดอกจ้ะ บางห่มก็บ่มี อุ้ยเนาะ
ผึ้งขาลายก็เริ่มห่างแล้วเนาะ
จ้ะ งามจ้ะ จูมใหญ่ๆจ้ะ บู๊ย ดอกรุ่นนี้เนาะ กำลังงามจ้ะ
หน้าแลหลังแลครับ ก็เห็นอยู่เนาะห่มละดอกสองดอกครับ
ห่างๆเนาะ
ดอกงามๆคือเก่าครับ
อุ้ย เห็ดบ่ได้ทันเฒ่าเนาะ มีแต่จุ่มๆจ้ะ
ดอกหนึ่งข้างในเลยสักก่อน ข้างกัน
อืม
จุ่มหนึ่งครับ พี่ก็คอยชุมนะ
นี่เด้ นี่นี่
ดอกงามอยู่เนาะ
มักงามจ้ะนี่
ดอกใหญ่แต่งามอยู่เนาะ
จ้ะ แข็งดีเด้อจ้ะนี่
เห็ดซองไม้เนาะ
จ้ะ
เครื่องกระตาครับพี่น้อง วันนี้ก็เริ่มถอยแหน่เนาะเห็ดผึ่ง บ่คือมือบ้านมือก่อนบันไดครับ
ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
ผึ่งแดงข้ามครับ
ดอกเพิ่นได้ใหญ่ จูมหนึงจ้ะ
เบิดแล้วเนาะเห็ดผึ่งแดงข้าม
จ้ะ
ห่างแห้งแล้วครับ ไว้ครับ ครับจุ่มหนึ่ง
อืม กำลังงามจ้ะ หมู่เดียวจ้ะ กำลังงาม
ดอกใหญ่พอดีเลยเนาะ
จ้ะ ดอกรุ่นนี้กำลังงามจ้ะพี่น้อง
ว่าสิออกทั่วเบิดบ่อเนาะ แต่ว่ากำลังเห็นห่มนี่ครับลายดอกอยู่เนาะ ผึ้งข้าวดงครับ
กำลังเพาะจ้ะ
กำลังเห็นเนาะ ปีนี้ก็เกิดบ่หลายปานใดครับ
จ้ะ
บ่ค่อยได้เก็บปานใดเนาะ เก็บก็บ่ปานใดครับ
บู๊พี่น้องเบิ่งแหน่
พ้อหมู่เพิ่นครับ
ดอกเพิ่น หวานตับ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
มามื้อนั้นบ่ทันเห็นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสิยังน้อยครับ
มื้อก่อนนี่บ่เรามาเบิ่ง ผึ้งขาลายอีกจ้ะ
ห่างๆเนาะ บ่คือมื้อแรก มื้อสองปานใดครับ เลาะหาไปเรื่อยครับ เก็บเล็มหม้องละดอกสองดอกไปครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เกิดมาหลายมื้อแล้วครับ ผึ้งข้าวดงครับ จุ่มหนึ่งครับ
จุ่มกำลังจุกุเนาะ
ดอกอ้วนดีเนาะ
จ้ะ
หน้าแหล่หลังแหล่ก็จักออกจั่งใดเนาะ
ออกเป็นเดือนเนาะ
ออกเป็นจุ่มเป็นหย่อมครับ บ่ทันคักปานใดเนาะ
จ้ะ นี่เด้บ่าวนัด
บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มครับพี่น้อง เห็ดก็เริ่มถอยแล้วครับ เห็ดผึ้งก็มื้อนี้ก็หม้องละดอกสองดอกครับ เป็นเห็ดเล็มครับ เห็ดหน้าแหล่ก็จักออกแนวใดครับพี่น้อง ออกบ่ทันทั่วเบิดทุกหม้องครับ ออกเป็นจุ่มเป็นหย่อมครับ ออกบ่หลาย หม้องละดอกสองดอกครับ ตามเบิ่งก็ ลางห่มก็บ่มีครับ เห็ดผึ้งก็หม้องละดอกครับ
แต่เราบ่เห็นเนาะ
ดอกบ่เห็นก็จนได้ใหญ่ครับ แต่ว่ายังงามอยู่เนาะ
งามจ้ะ ขาอ้วนดีแฮงเนาะ เกิดแต่ตอนไหนเอ้ยเนาะ
ดอกจนใหญ่จนบานก็มีเนาะ
จ้ะ
ดอกยังน้อยก็มีครับ ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ
แต่ดอกละครึ่งเนาะ ดอกนั้นนับบ่ได้พุ่นดอกนี้ เฮ็ดหน้าแหล่เนาะ ห่างๆจ้ะพี่น้อง
เหลือแต่ขาก็มีเนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่น
ดอกใหญ่พอดีเนาะ
จ้ะ ผึ้งไข่จ้ะ เป็นจุ่มอยู่เนาะอยู่นี่ ดอกบนนี้จ้ะนี่ กำลังงาม พี่ว่านะ ดอกหนาดีแฮะพี่จ้ะ จูมเพิ่น อือฮึ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้าผลงานที่เราได้มื้อนี้ตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งล้วนๆเนาะก็หลากหลายเห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้นี่ได้ชนิดใหม่นำเนาะเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ดอกก็ยังงามอยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มห่างกว่าเก่าแล้วจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็คือจั่งบ่เกิดเบิดทุกหม้องเนาะไปเลาะเบิ่งก็เกิดเป็นบางจุดบางหม้องจ้ะพี่น้องหลายแต่หม้องเพิ่นบ่ออกจ้ะส่วนตานี้เราก็สิเป็นเห็ดดินรวมจ้ะก็สิมีเป็นเห็ดหน้าแหล่เนาะแล้วก็เห็ดแดงจ้ะเห็ดแดงก็ได้สองสามดอกจ้ะพี่น้องเห็ดหน้าแหล่ก็ออกบ่หลายเนาะตาม
ออกเป็นหย่อมเนาะ
จ้ะ
ก็เกิดเบิดทุกห่มอยู่ครับพี่น้องหากออกบ่หลายครับ
ห่มละดอกสองดอกก็มีจ้ะพี่น้องห่มละหลายก็มีเนาะแล้วแต่สิพ้อเนาะ
ห่มเป็นจุ่มเป็นหมู่ก็สิมีอยู่เนาะ
จ้ะก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้งามๆคือเก่าจ้ะ
เห็ดเผิ้งก็เริ่มห่างครับเพราะว่าก็เก็บมาหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็เล็มหม้องละดอกสองดอกครับเก็บไปเรื่อยครับหาหลายๆหม้องครับถือว่าหมานอยู่เนาะ
จ้า
ตากลัวอยู่ครับมื้อนี้
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ยังถือว่าหมานคือเก่าครับพี่น้องว่าแต่สิบ่หมานก็เกือบสองตาอยู่เนาะมื้อนี้
จ้า
เห็ดผึ้งก็ยังพอได้อยู่ครับเห็ดผึ้งเห็ดหน้าแหล่ก็มีพอได้เก็บครับพี่น้องห่างๆออกบ่หลายครับรอบนี้บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดครับเบิ่งจักสองสามมื้อครับบัดเทื่อดอกน้อยเพิ่นเกิดขึ้นใหม่เนาะ
จ้า
เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องว่าจะไปหาอยู่หากินไม้ใดป่าใดครับสำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ